รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก ชวนติดตาม เป็นเรื่องราวความรักของชายหนุ่มหญิงสาว เธอและเขา ต้องพลัดพรากจากกันด้วยความจำเป็นบางอย่าง ขอเชิญท่านผู้ฟัง มาร่วมติดตามว่าเขาและเธอ จะเป็นอย่างไร ใน ครั้งหนึ่งแค่เคยรักกัน
ดีจังเลยนะคะ ที่คุณสรุตาหายดีแล้ว เออ แล้วที่คุณหมอเขาว่า คุณสรุตาความจำเสื่อมเป็นบางช่วง จริงไหมคะ
เออ คุณคะ
ป้าฟักจ้า น้อยขอเครื่องดื่มกับอาหารว่าง ให้คุณหมูหมูหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
เชิญนั่งค่ะคุณหมูหมู
โอ้ขอบคุณนะคะแหม่สำนักงานที่ทำเอาไว้สำหรับให้คุณสรุตาเข้ามาดูแลงานที่ไซต์งานเนี่ย สวยจริงๆนะคะ ตอนแรกดิฉันยังคิดอยู่เลยนะคะว่า จะมาอยู่ห้องเดียวกันกับวิศวกร ดิฉันว่ามันไม่น่าจะเหมาะนะคะ แต่พอสร้างห้องทำงานใหม่อีกห้องหนึ่งดิฉันก็ว่ามันเหมาะแล้วล่ะค่ะ เออ แล้วคุณเจอกับคุณกฤษดาแล้วหรือยังคะเนี่ย
อ๋อ ยังค่ะ น้อยมาถึงที่ไซต์งานตั้งแต่เช้า แต่ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ดูเอกสารต่างๆอยู่ กว่าจะเคลียร์ให้ลงตัว ก็เพิ่งเสร็จนี่แหละค่ะ
ถ้าคุณสรุตามีอะไรที่ต้องให้ดิฉันช่วยนะคะ ก็ขอให้บอกมาเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจ ดิฉันทำหน้าที่ประสานงานทางเมืองไทยกับทางย่างกุ้งอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อ๋อ คุณหมูหมูคะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
คือ น้อยอยากจะขอร้องนะคะ ว่าอย่าให้ทางกรุงเทพรู้ว่าน้อยเกิดอุบัติเหตุ จะได้ไหมคะ
โอ้ยได้ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอตัวออกไปประสานงานกับแผนกอื่นๆก่อนนะคะ งานเยอะเลยค่ะวันนี้
ค่ะ เชิญค่ะ
อ้าว ไปกันแล้วหรือคะ
ใครจ๊ะป้าฟัก
อ้าว ก็คุณหมูนะคะ
<laughs> ป้าฟักจ๊ะเธอชื่อหมูหมู ไปเรียกชื่อเธอว่าหมูอย่างเดียวไม่ได้นะ แล้วหมูหมูเนี่ยมันเป็นภาษาของพม่าเขา ไม่ได้แปลว่าเธอชื่อหมูหรือว่าสุกรในภาษาไทยนะจ๊ะ แค่ออกเสียงเหมือนกันเท่านั้น ภาษาเขากับภาษาเรานะ มันไม่เหมือนกันนะจ๊ะป้า เวลาเรียกคุณหมูหมูค่อยเรียกชื่อของเธอเต็มๆว่าคุณหมูหมู
ค่ะ คุณหมูหมู
อืม นั่นล่ะค่ะแบบนั้นล่ะ
โอ้
อุ้ย ใครมาเคาะประตูอีกแล้วคะเนี่ย
อืม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวป้าไปเปิดให้นะคะ
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องหรอกจ้ะป้า เขาเปิดเข้ามาเองแล้วล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เชิญค่ะ
ขอเข้าไปหน่อยนะครับ โอ้โห สวยจัง ไม่น่าเชื่อนะครับจะมาอยู่ในไซต์งานก่อสร้าง
คุณหมายถึงอะไรคะ
เออเออผมหมายถึงห้องนี้นะครับ มันสวยเหลือเกิน ไม่น่าเชื่อว่าจะตกแต่งได้สวยจริง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ต้องยกให้คุณหมูหมูเขานะคะ ที่เขาจัดการดูแลเรื่องห้องทำงานของดิฉัน แล้วคุณ
ๆ ผมชื่อริชาร์ดครับ เป็นวิศวกรประสานงานอยู่ที่ไซต์งานนี้นะครับ
อ๋อ คุณริชาร์ด <laughs> คุณริชาร์ดเป็นคนพม่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมพูดภาษาไทยเก่งนะคะแถมยังดูไม่เหมือนชาวพม่าอีก หน้าตาก็ออกโทนของทางชาวจีนชาวญี่ปุ่น
วันนี้ผมจะพาคุณสรุตาไปดูงานในแผนกต่างๆนะครับ ว่างานทุกส่วนของไซต์งานมันคืบหน้าไปถึงไหนบ้างแล้ว
อ๋อก็ดีค่ะ
อุ๊ยคุณน้อยคะ เพิ่งจะ ออกจากโรงพยาบาลวันแรกเนี่ยก็จะไปทำงานเลยเหรอคะ ไม่รอเอาไว้สัก2-3 วันก่อนล่ะคะ คุณเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่จะโหมงานเลยหรือคะ
โธ่ป้าฟากจ๋าแค่เดินไปดูงานว่าเสร็จไปถึงไหนแล้ว มันไม่ได้เหนื่อยอะไรนักหรอกและอีกอย่างหนึ่งนะน้อยเองก็ไม่ได้เป็นอะไรมากอืม ใช่ไหมคะคุณริชาร์ด
ครับ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งคุณริชาร์ดไม่ต้องเรียกน้อยว่าคุณสลุตตาหรอกนะคะเรียกน้อยเฉยๆก็พอ เรากันเองค่ะ
อ๋อได้ครับคุณน้อยงั้นเชิญครับ
อุ๊ย ขอโทษนะคะ ฮัลโหล คุณโต้งคะ
ตายแล้ว คุณโต่งโทรมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวคุณโต่งจะต้องขอมาที่นี่แน่ๆแล้วถ้าคุณโต่งมาที่ไซต์งาน เกิดมาล่วงรู้เรื่องราวในอดีตของคุณน้อย ว่าเคยชอบพอกับคุณฟิวมาก่อน เอ้ยไม่อยากคิดเอ้ย อะไรมันจะเกิดขึ้น คุณหญิงโฉมฉายจะต้องอาละวาดแน่ๆถ้ารู้เรื่องนี้อีกคนละโอ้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  อีฟักปวดหัวจริงแท้ ดูแล้วเรื่องมันกำลังจะวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย
ป้าฟักจ้า
ค่ะว่ายังไงคะ
คุณโต้งจะมาที่นี่ล่ะ
ว่าแล้วเชียว
ท่านผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
อ๋อเชิญค่ะคุณริชาร์ดนำน้อยไปเลยค่ะ
ครับ
ป้าไปด้วยคนนะคะไปด้วยค่ะ
เออ เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ หรือว่าเริ่มจากชั้นบนดาดฟ้า
วันนี้ ดาดฟ้าไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นไปเพราะว่ากำลังเทปูนบางส่วน เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้จะดีกว่านะครับวันนี้ผมอยากพาคุณน้อยไปดูที่ห้องตัวอย่าง ทางเราได้ทำเอาไว้ถ้าจะแก้ไขตรงไหนในส่วนประกอบอีกก็ยังพอจะทำได้อยู่แต่ถ้าโอเคทุกอย่างแล้วจะได้ผ่านเลยครับ
ห้องตัวอย่างเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ เสร็จแล้ว3ห้อง ก็อย่างที่บอกนะครับถ้ามีบางส่ว้นที่คุณน้อยไม่ชอบอย่างเช่นผนังห้องวอลเปเปอร์สีไม่สวยเราก็สามารถแก้ไขได้อยู่ครับ
โอ อืม
อ๋อดีดีดีค่ะน้อยเอกก็อยากเห็น
อ้าวนั่นคุณฟิลเดินมาพอดีเลยครับ ดีจะได้เดินไปดูงานด้วยกัน ตรงไหนที่คุณน้อยยังไม่ค่อยพอใจจะได้คุณฟิลรับงานเอาไว้จะได้สั่งคนงานทำเลย
อ๋อ วิศวกรไทย ที่ช่วยมาคุมงานที่ไซต์งานของเรา
ใช่ครับ
โธ่ นี่คุณน้อยจำเรื่องราว ช่วงที่รู้สึกดีๆกับคุณฟิลไม่ได้เลย พอเรารู้แบบเนี้ย ใจของเรามันห่อเหี่ยวซะจริงๆเราเองก็อายุมากขนาดนี้แล้ว มีเหรอที่เราจะมองไม่ออกว่าใครเป็นคนดีใครไม่ใช่คนดี คุณฟิลเป็นคนดีเพียงแค่ฐานะยากจนก็เท่านั้น แต่จะว่าไปแล้ว นั่นมันเมื่อก่อนนี่นะ ตอนเนี้ย เราได้ข่าวมาแววๆจากคนงานที่เป็นคนไทยเขาพูดกันว่า คุณฟิลเองก็มีฐานะดีขึ้นแล้ว เพราะว่าเรียนจบมาก็ทำงานมีเงินเดือนสูงสาวๆไม่ว่าจะเป็นสาวไทย หรือว่าสาวพม่า ต่างก็พากันติดเกลียวกราวไปหมด
ก้าวแรกที่เราเห็นเธอในไซต์งาน ต่อไปนี้เราจะต้องอยู่ใกล้กับเธออย่างนั้นเหรอเนี่ย ถึงแม้ว่า เธอจะจำอะไรไม่ได้เลยในช่วงที่เราเคยคบกัน แต่ใจของเรา มันก็ยังมีความรู้สึกอยู่ ก็เราไม่ใช่พระอิฐพระปูนนี่นะ ถึงจะไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร เราคิดเอาไว้ว่าถ้าเราห่างเธอมาขนาดนี้ สักวันเราอาจจะลืมเธอได้ แต่สุดท้ายแล้ว เราก็ลืมเธอไม่ได้อย่างที่ใจคิด แต่อย่างน้อยๆ เธอจำเรื่องราวต่างๆไม่ได้ เราก็คงจะสบายใจไปอย่างหนึ่ง น้อยจะได้ไม่ต้องสงสัยอะไรในตัวเรา ว่าเราเคยเป็นใคร มาจากไหน และเราจะพยายามคิดว่า ครั้งหนึ่ง แค่เคยรักกันก็พอแล้ว
คุณฟิลคะ
ครับ
คุณฟิลเป็นอะไรครับ จ้องมองคุณน้อยจนตะลึง แสดงว่าคุณน้อยเนี่ย สวยอย่างที่ผมแล้วก็ใครอีกหลายๆคนคิดใช่ไหมครับ
คุณริชาร์ดก็พูดซะจน น้อยเขินเลยนะคะเนี่ย
ผมพูดจริงๆนะครับ ตั้งแต่ที่คุณน้อยเดินเข้ามาในไซต์งาน หนุ่มๆวิศวกรต่างพากันบอกเลยว่า สวยมาก แถมยิ้มหวานอีกต่างหาก
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ถ้าไม่เชื่อ ผมจะพาเดินไปถามแต่ละคนเลยดีไหมครับ จะได้รู้ว่าผมไม่ได้โกหก
<laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะเอาละค่ะน้อยว่าเรามาเดินตรวจงานกันดีกว่าไหมคะ
ดีครับ เชิญครับ คุณฟิลเดินไปด้วยกันนะครับ
เออ มาอยู่ที่นี่ชอบไหมคะ
ผมเหรอครับ
ค่ะ
ก็ดีครับ <laughs> อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องรับรู้อะไรที่เราไม่อยากจะรับรู้ สบายใจดีครับ
โธ่ ดูสิ เรารู้นะ ว่าคุณฟิวนะพยายามฝืนพูดฝืนตอบ ทั้งที่ใจอยากจะบอกออกมานะสิ ว่าจำกันไม่ได้อย่างนั้นเหรอ หน้าตาของคุณฟิวเอง ก็มองลงไปถนัดตา คงจะนอนพักผ่อนน้อยแน่ๆก็ใครล่ะจะไปนอนหลับลง ได้เมื่อเจอคนรักเก่า ที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปี ทั้งที่ ยังรักกันอยู่ แต่มีความจำเป็นบางอย่าง ที่ทำให้ต้องแยกจากกัน
น้อยมาอยู่ไม่กี่วัน น้อยก็เริ่มชอบที่นี่แล้วล่ะค่ะ <laughs> ไม่แน่นะคะ น้อยอาจจะอยู่ที่นี่
แล้วไม่คิดถึงเมืองไทยหรอครับ
ก็
ที่นี่น่าอยู่ก็จริง แต่มันก็ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของเรา พรรคพวกเพื่อนฝูงที่นี่ก็ไม่มี บางทีมันก็เหงานะครับ อยู่เมืองไทยน่ะดีที่สุดแล้วล่ะครับ ไปไกลแค่ไหน ถ้าได้กลับไปอยู่ที่เมืองไทย ผมว่ามันก็มีความสุขมากที่สุดแล้วล่ะ
ปกติแล้วที่เมืองไทย น้อยเองไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่แล้วล่ะค่ะ เพื่อนน้อยนะคะ
<laughs> ครับ
ก็เพื่อนสมัยเรียน คุณน้อยก็มีเพื่อนตั้งหลายคนไม่ใช่เหรอคะ คุณน้อยลองคิดดูดีๆสิคะว่ามีใครบ้าง
เรารู้ทันทีว่าคุณป้าฟักหมายถึงอะไร แกพยายามที่จะฟื้นความจำของน้อย แต่มันก็เป็นไปได้ยาก ที่คนความจำเสื่อมไม่สามารถรื้อฟื้นความจำกลับคืนมาได้ เราเสียอีกสิ ที่อยากจะความจำเสื่อม จะได้ลืมเรื่องที่มันทุกข์ทรมานใจแบบนี้นะ
คุณฟิล คุณฟิล
เออครับ
คุณน้อยกับป้าฟักเดินไปนู่นแล้วครับ รีบเดินไปสิครับ
อ้าวครับ
ทำไมไม่เดินมาล่ะคะ เดินมาเร็วๆสิคะ
ช่วงเวลาแห่งการรับฟังได้จบลงแล้ว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุ โดยฑีฆา ชานชาลา ขอเชิญติดตามรับฟัง รามัญการละคร ได้ในตอนต่อไป กรุณาให้กำลังใจทีมงานของพวกเรา ด้วยการกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ รามัญการละครขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ